คนคอขาด ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี 2567 ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไปค่ะ การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตก เรือนคนคอขาด จากการนับตามตำราพรหมชาตินั้น จะเป็นผู้ชายอายุ 27 39 51 63 และ 75 ปี เป็นผู้หญิงอายุ 23 35 47 59 และ 71 ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้จะได้รับผลกระทบจากพลังร้ายและพลังเคราะห์ภัย ทุกการกระทำจึงมิอาจใจร้อน ในการทำงานหรือดำเนินธุรกิจต้องใช้ความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา จะได้ส่งเสริมให้ท่านมีอนาคตที่ดี อย่างไรก็ดีในเรือนชะตาท่านปีนี้เนื่องจากปรากฏดาวมงคลโคจร มาฉายส่องให้การช่วยเหลือ แม้พบพลังร้ายปกคลุม แต่ก็ได้รับพลังมงคลช่วยเหลือบรรเทาภัยไปได้กึ่งหนึ่ง จะอย่างไรก็ตามอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือท่านก็ต้องพึ่งพาตนเองถึงจะพ้นภัย ภายใต้สถานการณ์ความวุ่นวายในปีนี้ ความไม่ประมาทและความขยันของท่าน จะเป็นช่องทางสร้างความก้าวหน้าได้ ขอเพียงเจ้าชะตาตั้งใจ ขยัน อดทน มุมานะ และซื่อตรง ในระหว่างปีก็ยังมีโอกาสสร้างผลงาน ขยายกิจการ เก็บเงินเป็นทุนสำหรับเปิดร้าน หรือก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการได้ค่ะ ด้านการงาน ปีนี้นับว่าไม่ดีไม่เสีย ภายใต้ความไม่ประมาท หากท่านใส่ใจการทำงาน การงานย่อมไม่เกิดความผิดพลาด หากท่านขยัน เพิ่มเติมความรู้ พัฒนาตนเอง และตั้งใจทำงาน ผลงานจะไม่พ้นสายตาผู้บังคับบัญชา ซึ่งอาจต้องระวังจังหวะโอกาสเหมาะอยู่บ้าง แต่ก็รับรองได้ว่ามีโอกาสสำหรับอนาคตที่รุ่งเรืองแน่นอน หากท่านได้รับคำสั่งเข้าทำงานแทนหัวหน้าที่ไม่อยู่ ขอให้แสดงฝีมือให้เต็มที่ จะได้เป็นที่ประจักษ์ในฝีมือ ให้เพิ่มความใส่ใจและตั้งใจในขณะทำงาน อีกทั้งต้องคอยตรวจสอบงานที่มอบหมายให้ลูกมือช่วยทำ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ด้านโชคลาภ ปีนี้ดวงการเงินวุ่นวายไม่นิ่ง รายรับไม่ได้ไหลเข้าแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ คือการใช้จ่ายอย่างประหยัด และวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ จะได้มีสภาพคล่อง พอเหลือไว้สำหรับหมุนเวียนในยามฉุกเฉิน ห้ามสร้างภาระหนี้สินเพิ่มเติม โดยการเล่นพนันเสี่ยงโชคหรือวัดดวงในหวยหุ้น ทั้งไม่ควรให้บุคคลใกล้ชิด กู้ยืมเงินหรือเซ็นค้ำประกัน อย่าละโมบจนยอมให้ผู้อื่นชักจูง ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทุจริตผิดกฎหมาย เพราะอาจเกิดผลเสียมากกว่าจะคาดถึงค่ะ ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวปีนี้จะประสบทั้งเรื่องดีและร้ายคละกันมา เป็นเพราะเรือนชะตาปรากฏดาวร้ายมาเยือน แผ่อิทธิพลส่งผลในเรื่องปัญหาสุขภาพของคนในบ้าน ปัญหาความปลอดภัยในทรัพย์สินของมีค่า ให้ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในบ้าน ระวังคนในบ้านเกิดเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ทั้งอาจได้ไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ค่ะ ด้านความรัก ดวงชะตาความรักปีนี้เป็นเกณฑ์เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวไม่เอา อารมณ์ของท่านมักแปรปรวน ชอบที่จะเปลี่ยนใจ ดังนั้นท่านควรใช้เวลาศึกษา คบหาดูใจกันไปเรื่อยๆ อย่ารีบร้อนเร่งรัด เพราะบางครั้งที่ว่าใช่กลับพบความผิดหวัง แต่หากหลงไปเที่ยว แล้วหาเด็กบริการมารักษาหัวใจ ระวังปัญหาจะยิ่งทับถม ทำให้ช้ำใจหนักเพิ่มขึ้น ทางที่ดีคือต้องทำใจเผื่อไว้ จะได้ไม่ต้องเสียใจ ท่านควรระวังการทะเลาะเกิดปากเสียง แล้วเลยเถิดจากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ จนอาจทำให้ความสัมพันธ์ร้าวฉานได้ ด้านสุขภาพ ปีนี้ด้านสุขภาพของท่านประสบดาวร้าย โคจรเข้าเล็งเรือนชะตา ดังนั้นเรื่องสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บสำหรับท่านเจ้าชะตา จึงเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทั้งในระหว่างการทำงานและการเดินทาง โดยเฉพาะหลังงานเลี้ยงดื่มฉลอง แล้วการขับขี่ยวดยานต้องไม่ประมาท ระวังจะได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ้าชะตาที่ตกเรือนคนคอขาด ควรหาเวลาไปไหว้พระ สะเดาะเคราะห์ ทำบุญ ทำทาน เพื่อปกป้องคุ้มครองให้เจ้าชะตาแคล้วคลาดปลอดภัย และผ่อนเคราะห์ภัยจากหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ